สวัสดีครับทุกคนเที่ยวกับเธอวันนี้เรามาอยู่กันที่ cafelista นะครับแค่ข้างนอกก็บรรยากาศสวยแล้ว ข้างในจะเป็นยังไงมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะไหมเราไปดูกันดีกว่าครับไปกันเลย บรรยากาศข้างในนะครับก็ สดชื่นร่มรื่นน่าพักผ่อน เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชิลๆในวันหยุดนะครับ ตอนนี้เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆของทางร้านลิต้าคาเฟ่ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีมุมให้นั่ง พักผ่อนนั่งชิลๆชมบรรยากาศ พร้อมกับ ดื่มชากาแฟอะไรต่างๆหลายมุมเลยนะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีออกแนวแบบนั่ง จิบกาแฟกินกาแฟแบบแนวแคมปิ้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ หรือใครจะชอบนั่งชิงช้าก็มา นั่งตรงนี้ถ่ายรูปได้นะครับ บรรยากาศก็เป็นต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ให้ บดบังความร้อนนะครับ สร้างความสดชื่น ให้กับผู้ที่มาพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ นี่นะครับมานั่งได้นะครับ และยังมีด้านบนอีกนะครับ นี่นะครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศแนวแคมปิ้งนะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นๆหรือว่ากลางคืนนี่มีไฟมีอะไรเปิดน่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ แต่เรามาในตอนกลางวันนะครับ ก็อาจจะมีแดดร้อนหน่อย อ่านี่นะครับ นั่งถ่ายรูปได้สวยๆหลายมุมเลยนะครับ เยอะเลย นี่ก็เป็นร่มใต้ต้นไม้นะครับ สามารถมานั่งกินกาแฟเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้นะครับ และยังมีตรงนี้อีกนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขามา เป็นการซักผ้าตากจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นจัดมุมให้ถ่ายรูปนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นจัดมุมให้นั่งถ่ายรูปมากกว่านะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยมาถ่ายได้นะครับ สถานที่กว้างขวางร่มรื่นนะครับเหมาะแก่การพักผ่อนในวันหยุด อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ดีไซน์ได้สวยงามเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันนะครับ เรามีคอนเซปต์ตอนนี้คือจะกินชาเขียวกันนะครับ ไม่ว่าจะไปร้านไหนเราก็จะชิมชาเขียวของแต่ละร้านนะครับ ว่าชาเขียวนั้นอร่อยไหม แต่ละร้านจะมีรสชาติเป็นยังไง เราไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนครับทุกคน ตามมาเลยครับ let's go ครับผม
บริเวณนั้นนั่งได้หมดเลยนะครับ ข้างบนระเบียงรถขึ้นไม่ได้นะครับ
ครับ อันนี้คือเครื่องดื่มและขนมของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปหามุมที่ร่มรื่นนั่งดื่มชาเขียวกันนะครับแล้วก็จะไปถ่ายรูปสวยๆกันครับตามมาเลยครับทุกคน นี่ไปเลย ไม่หันมาหน่อยสิ เดี๋ยวเรา ชาเขียวเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมาก
ชาเขียวอันนี้อร่อยมากเลยนะครับคุ้มค่ากับวันหยุดครั้งนี้จริงๆ ตอนนี้ขอพักกินชาเขียวอร่อยอร่อยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจากนั้นเราจะไปถ่ายรูปกันต่อนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยทุกคน รอชมได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิม ครัวซองอัลมอนด์กับชาเขียวนะครับ ว่าจะอร่อยไหม จะลงตัวกันหรือเปล่า ชาเขียวที่นี่อร่อยมากเลยครับทุกคน ใครอยากชิมชาเขียวอร่อยอร่อยถ่ายรูปวิวสวยๆมาได้นะครับ แนะนำที่ cafelista นะครับ อยู่ที่ ตำบลนางแลนะครับ ใกล้ๆกับ ราชภัฏเชียงรายเลยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมาไม่กี่กิโลเองครับ เที่ยวกับเธอวันนี้ที่ cafelista ก็จบลงไปแล้วนะครับ เที่ยวกับเธอ อี พี ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น รอติดตามชมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย